เนาะพร้อมแล้วเด้อเอาเฮ็ด
โคกเนาะ
อ่ะเฮ็ดบัดนี้ทำสิเฮ็ด
เออบ่ฮอด
ฮอดไม่ใช่หรอก
เกือบทำนี้ได้
ทำประมาณเดียวได้มั้ง
อ่ะ
ประมาณเดียวบ่
ทำตอนติดติดใส่ของนี่เบิดใส่ของนั้นเบิดเลย
เออ
ตอนติดลงติดนะใส่ของนั้นเบิด
ได้ล้าง
หมุนไปเอาแล้ววะกันย่านคนเอาแล้วจังสวดนะกูว่า
เออนั่นแหละจ้างคนเอานั่นแหละ
เขาไปเขาเขาย่านเขาเขาไปที่จักจั่นนั่น
อืมเขาด่าเลยบ้านนี่
พอดีเลยเข้าเมือเลยไอ้สีด่างที่เขาสิขอบใจน้องแหละ
อยู่ได้เลย
ก็บอกขอบใจแล้วด่าแล้วซัวก็ได้ว่าติดละทิมไว้แม่วะ
เขาเข้าไปเลย
เป็นกูก็ได้กันนะเปียงมึงใส่หดห้องไหนนี่มัน อืมเฮ็ดบ่
ออกแค่เด้
ไปมึงมีแค่นี้ค่าคอตาย
ปีนก็เหยียบแล้วให้มันไปใช้เลย
เอามันเอาก้อยไข่ปลาแดงมาปะ
กี่ก้อยไข่มดแดงได้บัด
อืม
ไข่มดแดงครับ
ก็ยังค่อยๆเอาข้าวกินข้าว
กอกดิ
อีจักรจันทร์นะสูตร
ดูได้มั้ย
สูตรนี่สูตรผมมีตายโตได้สูตรเลยนะเรื่อย
มือก็แซ่บมือก็บ่แซ่บเนาะ
ๆอื
โอ
ม
เบอร์เท่านี้นะ
้ ไข่หมูแดงมั้นี่
ไข่มดแดง
ตัวอีกขึ้นมา
โอ้ยคำใหญ่ๆเลย
เฮ็ด งับเลย โอ้ตอ้ำ
อืม
มาเลย
โอ
เดี๋ยวก็
ทุกคนเด้อ้
ต
กินข้าวกันเด้อกินข้าวอยู่โคกมัน
โอเคเนาะพร้อมแล้วเด้อเสบียงพร้อม ยกทางไปเลยเนาะเทียบ
เอาครับ
กำลังจะไปหาติดจักจันเนาะทีมงานร้อยขนาด
จัดไปนะมันจัดไปอ่าที่จักจันคือเก้าวันนี้เนาะ
เออโอ้เต็มที่ขนาดเนาะไปเอาแต่ได้มั้ยนี่
เอออุปกรณ์ท่านนี่
สิประมาณแถว
โอ้
ห้องไม่ท้า
ห้องไว้ท่า
หรือว่าหรือว่าห้องแสงน้อย หรือว่าห้องแสงใหญ่นะ
แต่งไปเลย
สามอย่างอะไรนะห้องตู้แถว้นี้ยับขึ้นไปพุ่นเลย
โอ
เป็นห้องเดินใหญ่อยู่นะแบบค่ายทหารนะ
อุป เออ อุปกรณ์นี่เต็มเลยเนาะ
อุปกรณ์ที่มันต้องห่วงนะทีมงานเรานี่มัน
อุปกรณ์เนาะเต็มเลยเนาะ
แน่นอน
เต็มที่วันนี้เนาะ
หลายอย่างหลายแนวพวกของอยู่ของกินนี่อะไรนี่
แต่ว่าจอบไฟฟ้า
มักหลงมักยาง
ง่ายรถกูมันเบาเด้
เออ
เก้าสิบเนาะ
จัดไป
กันร้อยกันนะ
จัดไป
จัดไปวันนี้ไปยัดอยู่โคกตอนนี้กำลังเดินทางทุกคน
หากิน ชีวิตเนาะ
อืม ชีวิตเขา
วิธีวัยรุ่น
วัยรุ่น
หาอยู่หากินแบบโอ
หาอยู่หากิน้
กลางค่ำบ่ยินกลางคืนบ่นอน
บ่ได้นอน
อ่า
อะไรยังวะมันก็
เอาสบายดีมื้อนี้กับพ่อกับทีมงานหาอยู่หากินคือเก่าเนาะ
อ่า
เด้อมาเด้อมาเด้อ
มาได้ติโอ้แซงละคันนี่
มา มาครอบ มาครอบอีโก้ทำไมเด้อ
สี่สิบดีเซนหน้าแล้วเนี่ยฮะ
โอ้
เยี่ยมตอนนี้หาแต่ฮอด หาแต่วิทย์บ้านประนามแล้วมั้ง
แม่นครัวครัวยังว่าประนามบ่โดดหอเนาะ
เออบ่ต้องกำเด้อ
โดดหอประนาม
นอนหอ แม่น
เขากำลังเฮ็ดครัวหักแล้ว ยังไม่แล้วติเนาะ
ยังหมดแล้วนะยังยังต้องได้เคค้านอีกอืมพอหาก็ได้แม่ข้างมันน่ะนะโอ้
กำลังเฮ็ดเนาะ
พัฒนาเติบแล้วเนาะ
เอางานเราก็คือเก่า
อะคือเก่าแล้วน้องลุยเฮามานี่
จัดไป
จัดไปโอ้แปะบ่มามานี่
โอ้แม่นละมันไปชวนมันจะโอ้บรรยากาศอยู่โคกเนาะ
โอ้ลมเย็นโวยๆเนาะ
แม่น
โอ้ฝูงว่าฝูงควายมาเต็มทุ่งเลย
แม่นแม่นโอ
นี่ก็
้
แม่เมื่อเมื่อจากหัน
แม่น
เมื่อจากหันสวยเลยแล้วก็มาเด้อมาเด้อมาเด้อโอ้ตรงนะซอยสุดแต่งหูแต่งตา
โอ้แต่ แม่นตรงไร่ตรงนาเนาะ
อ่า
ฝูงงูฝูงควายมันนี่ล่ะ
นี่
กินหญ้ากิน
กล้วยโอ้
นั่น
กินกุกไม้มาได้กุกกุก
ยามเช้าเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
เย็บม่วนอะไรเฮ้ย
อย่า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 
ยังมั้
น้ำมันเบิด
จัดไป
หยอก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 
น้ำมันเบิดแล้ว
กำลังขึ้นโดนนะทุกคน
เอาเลย ผ่านเนาะขึ้น
มามา
ขึ้นผู้อันสร้างแฮนี่
ผู้กระดิ่ง ผู้สั่งให้เนาะ
โอ้
ทุกคนฮอดเลยฮอดหมองนึงเนาะเดี๋ยวห้องติดติดเบิ่งกันแถวนี้ห้องห้องอยู่เนาะ
นี่มามามาทุกคนนี่
กวักมือใส่เลยฟังเสียงห้อง
เสียงโอ้
สวย
จัดไปจัดไป
เสียงก็ได้โอ้ยสิลมนี่เท่าแล้วเนาะนี่เสียง
กินน้ำเย็นๆก่อนเนาะ
โอ้ มาไกลอยู่เนาะ
จัดก่อนเอาตรงนี้ก่อน
หาอยู่หากินคือเก่าเลยนะตั้งแคมป์เลยนอนเลย
นอนเลย
เออ
นี่นี่นี่
อ๋อทางมาใหญ่นี่เนาะ
นี่
เออ
โอ้ตุนเสบียงไว้
เอ้า นี่อีก เกินร้อยนะนี่
เอ็มห้าร้อย
แม่น
แช่ไว้เลยแช่แช่น้ำ
เกินร้อยเกินร้อย
สวยดีดเป็นดีดเลยมันจักจันดับ
ก้อนเลย
คิดไว้
เปิดก่อนเนาะเย็นนะนะก่อนเขาสิติดเขาก็ต้องเผาให้มัน
โอ้ แต่อย่างตื้มมีบ่
แล้วๆก่อนเนาะให้มันเหนียวก่อน
วิธีของมันเนาะ
แม่นวิธีของมัน
โอเค ท่านผู้ชมเอาอัน มา
เดี๋ยวมาติดติดลองมึงนะทุกคนลองเอาแล้วมึงนะจังบาทนะ
ไปเนาะ
เอาสบายดีพี่น้องป้องปลายสุขุสุขคนเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับรายการวัยรุ่น หาอยู่หากินคือเก่าเนาะ
โอเคมาเลยเนาะทุกคน
หาเช้ากินข้าวนี้หาแล้วกินเลยนะ
พอสิเสียบ
เอามาพ้อกับอ่าพานพงคือเก่าเนาะ
นี่ก็
จัดไป
ไป
มื้อนี้เพิ่นสิออกอ่า
จักจัน
เอาเพิ่นติดจักจันอยู่นี่เด้อนี่เด้อแถวห้องอ่าไม่ท้าแถวห้องแสงน้อยเนาะมาพ่อกับทีมงานเฮาได้อ้าว let's go ตามมาพี่น้อง
เราถ่ายคลิปกันเลยได้ป่ะสองนี้จับนั่น
เรียบร้อยจ้าเรียบร้อยเนาะ
โอ้
หนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้มแล้วเนาะ
โอ้
นี่
สวยสวย
นี่
จะได้ได้เรื่องอยู่
มือนี่โอ้มาลายมาลาย
อืม
ยอดสุดยอดลาย
เรื่องของจักรจันทร์เนาะ
แม่นจักรจันทร์บ้านเฮาเนาะมันออกประมาณยามเดือนสี่เดือนห้านี่
ตัวผู้เนาะ ตัวผู้เนาะ
จัดไปกับทีมงานเฮานี่ตัวผู้คือเก่าอืมหนึ่งแต้มนะพี่น้อง
เอา
มันมานโอ้มานอีกแล้วพี่น้อง แต้มสองมาแล้ว
สอง
สองแต้มเด้อนี่เด้อเอาจัดไปสั่งพงเฮาผ่านพงเฮาโอ้
งานที่ โอเคเนาะเบิดแหละโดนนี่ฮะจะไปโดนไม้เผาตังไว้ตังก็หมดเนาะ
ต่างจะหมด
พอเหลือหน่อยเดียวนะเฮ็ดดึงออกมาเรือตะเกียนนี่นะ
แม่นเรือแต่แกนจะแค่ใดสิรอดหรือบ่เลยว่าเฮากันรุ่นไป
ต่างกัน กี่รอดอยู่บ่
เป็นยังไง
นำกันเด้อพี่น้องเด้อ
อะเสร็จแล้ว
สิรอดหรือบ่รอดเอ้า
มันโค้งนี่
ถ้าแม่นต่างหมดแต่สิแม่นหมดแดงนะ
โอ้ประมาณสาวเนาะ
ลักลักสาวแล้วนี่
หลักสาวไปง่ายไหม
แดกเบียร์พร้อมทั้งนี้
อ้อ
เอาจัดไป
เติมตลอด
เออ
ทีมงานเขา
มีเบียร์พร้อมเด้
เอาตังค์ไว้แล้ว
เอาไปนะเฮ็ดหยังนี่
อ๋อกำลังเผาตังแล้วบัดนี้เด้อ
เอาบางตังอยู่เลย
ถ่ายรูปด้วยกูนะ
เหยียบมันก่อน
ทีมงานเขาเนาะ
เหยียบมันเข้าไป
ไปที่เขานี่แล้วมั้งเลขเลขสองเข้านะเอ๊ะเข้าไปนะ
น้ำไม่ได้โคก
เนาะ
หา
บ่ทันมีไม่มิกนะ
เออบ่ได้มีรถมีหยังได้มีแต่ใช้แรงงานขุด
อืม แม่
ขุดให้เป็นนาเป็นเป็นเป็นพันน่ะนะยก
อืม
คะแนนคะน้านะเออ
แม่นตะกี้กูก็ย่างมาได้ขุดนา
มึงก็เคยขุดเหรอ
เออขุดนากินสิ้นนะ
นั่นแหละ แม่น
เขาพูดงัวกินสิ้นเดือนเก้าเดือนเดือนเก้าเดือนสิบเลยนะขุด
มันต้อง
ให้ละพูดมอย
แม่น
สามคนขุดปันเดียวโคตร
แถวนี้โอ้บรรยากาศแต่ทีนี้มันนั่นแล้วทีนี้เป็นกว่าเก่าแล้วตะกี้เนี่ยโอ้หกมีแต่ใบพกหญ้าพกหญ้าแผ่นเนาะห้างมันเพื่อที่
เออ
ขุดกันตะกี้นะโอ้ยากหลายลำบากหลาย
ไฟไหม้ป่า
นี่แหละเนาะไปยุคสมัยตะกี้ขุดให้ขุดนาแบบคือยุคกันผ่านพงตะกี้มึงตายแล้วมึงเห็นแล้วสินะเออบ่รอดดอก
เออตาย ใบรอดใบกิน
โอ้ย
ไปกินแล้ว
อาหารการกินตะกี้มันสิ
อืม
แห่งบททันสมัยคือยุคนี้แล้ว
อืม
นี่เห็นบ่นี่น่ะมีทุงมีทังมาคงมาโคก
ทางน้ำแข็งเป็นทางเนาะโอ้ตะกี้มันสิมีหยัง
แม่นมีน้ำคงน้ำก้อนมีน้ำ ดื่มน้ำยังครบเบิดนะแต่กี้
โอ้ตอนที่กูไปตะกี้เฮง
ภาพหิมะตกตะกี้
ใส่ น้ำน้ำดื่มนะใส่ขวดน้อยนึงหมอใบใบล้างมือแล้วยามกินข้าวแล้วย่านมันเบิดเด้
น้ำ มีอยู่บ่อันน้ำสร้างที่โคกตะกี้
ใบมีไม่มีตะกี้นะ
นี่ ตัวเองสิเอ้าตะกี้นะ
เดี๋ยวนี้ยังมาเป็นคัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมีครบเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เดี๋ยวนี้มีครบสบายแล้ว
เดี๋ยวนี้ยังมีครบเบิดตัวเลือกกินรถ
เตรียมตังค์ก่อน
อืม
ตังค์ก็จากเบิดแล้ว
ตังค์ไอ้โป้จนเหลือแต่นิ้วแล้วคนนี่ได้จะได้หรือเปล่า
เดี๋ยวไปติดดอนนี่ได้บัตรนี่นะ
รอนี่นะไป
จัดไปนะ
มา let's go พี่น้อง
มื้อนี้บ่ฮอดเที่ยงนั่นแม่นบ่หมอ
โอ้ฮอดแต่ประมาณ
เอาห่มบกซะ อืม
พอดีอยู่กลางกันห้องแสงน้อย
อืม
ตังค์เบิดก่อนนะบ่ฮอด
เออ
อ่าตั้งไว้ก่อน
ท่านรถ
ตั้งแคมป์มันจิบแต่เบียวนี่ป๊อบตก
อ่าแต่เมื่อยเลย จิบแต่เบียร์ไว้
ตายแล้ว
เมาแล้วเหมือนกัน
เบิดน้ำมันโลกอันนี้
เออในอุปกรณ์นั้น
เสบียงเต็มไปเลยนี่
ผักตอกผักติ้วเนาะเข้าอาหาร
อืม โอ้ปวดแดงที่ครบคอเต็มเลยเอามันเอา
จัดไปนะ
ที่ได้โอ้ เกือบเต็มเว้ย สวย
เกือบแล้วก็นี่นะ
ไปลุยบุแดงต่อบ้านนี่
เกือบบ่ได้เมื่อไว้กันนี่
ได้ไรมั้เต็มใบตองกุ้งนี่
แม่น
อ๋อมีแต่ไข่มดแดงอันนี้
ที่หาบ่ยากบ่ซาพี่น้องเอ้ย
ไข่ไข่เป้ง เนาะ
เออแก้เสื้อเออตัดเอาแล้วมันยังบ่ครบง่าย
มันสิกัดคอแล้วละมันเอามาใส่รถ
ไม่เพิ่น
งานร้อยพวกหมอนี่เฮ็ด
พาไปแล้ว
พาไปเนี่ย
บ่วงเพิ่นน่ะ
โอ้
อ๋อ
ไข่คอไข่คอไข่ปงไข่ปลายครบชุดเนาะ
สดๆเลย
ทางเดียวเลยนี่
ทางเดียว
ทางเดียวบ่พัน
เพิ่นเอาหลังจากที่จักจั่นแล้วเนาะเราก็เลยต่อบดแดงเลยมันรุ่นมาส้มน้ำกันว่าสิได้หลายหรือได้น้อยวะไข่บดแดงนี่เอ้าอยู่ไปกกว่าเนาะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ย
อู้กันพี่น้อง
อืม
โอ้
โอ้โยดโอ้โยดโอ้โยด
โอ้หนักขนาดโอ้
ต้น
รุดเลย
ต้นโยนต้นโยนเอ้า
ไข่คอเต็มเลย
โอ้ ไข่เป้งอย่างนี้นะ
ไข่เป้งไข่คอแม่เป้ง
นี่
โอ้
แม่เป้งไข่คอ
แม่เป้งหมูแดง
ทีเด็ดเลยเด้อนี่โอ้มานใช่มาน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 ผ่าน
สวยขนาดปอด
สุดแยกสุดแยก
ผมเขานี่โอ้
เฮ็ดสุดเด็กสุดเลย
ได้การได้การ
สุดแยก
เดี๋ยวเอาอีกครั้งหนึงเป็นกระต้าไว้บัด
ถึงตาแล้ววะโอ้จัดไป
เอาหางที่สามเนาะมาลุ้นมาเบิ่งน้ำกันว่าใส่ลายบ่พี่น้อง
งามได้ปะ
โอ้
อืมอืม
เจอ
เป็นมาเอาพื้น
เจอเพิ่นเจอเจ้าถิ่นเพิ่นมาเอาพื้นคือเก่าเนาะโอ้
ได้โคตรเนาะ
แม่น
เจ็ดน้ำมาอย่างดี
อ่ะสบายดี
เออสบายดีฮอดหลาย
เออ โอ้
ตลอดประมาณห้าร้อยปะ
เพิ่น
ที่อยู่นั่นนะตัวมันตีแต่ว่านั่นโอ้ยตรงไหน อ่าข้างหัวมันกำลังได้ที่ไหนที่ไหน
ฮะต่อเลยพัดโลกเขา
จัดไปนะ
จัดไปเสียไม่ยัง
ไข่แดงโว้ยอย่าไข่แดงแล้ว
โอ้เกือบเกือบอ้าวเกือบสดเด็ดเกือบเพิ่นเหยียบไข่บดแดงเจ้าของเนาะเอ้าเพิ่นจัดไปอีกแล้วครั้งที่สามเนาะ
บ่เล็ดโทษด้วย
เลยเลยโอ้เยี่ยม
โอ้ตะปู
โอ
นี่แน่นอนนะเหรอ
้ คนมานอยู่แล้วเว้ยหากิน
จานนอกก็เป็นแบบ
เออ
เราเหยียบมันก็
สองคนเนาะเอา
ไป
ซอยกัน เอาเยี่ยมอืมทีมงานเขานี่
จัดเต็มนะ
ฮะมึงเอาอะไรก็บ่
ทีมงานเกินร้อยนั่น
ความพยายามอยู่ไส
แม่นความพยายามอยู่ที่ใดความ
นกอยู่หันอะนกแค่บ้านนี่
ความพยายามอยู่ที่นั่นเอา
มามามาขึ้นมากูจะขึ้นไงนะ
ไปขึ้นเลยลูกเอาขึ้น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 เอา
สั้นบ่แดงอยู่หัวบนแล้วกัน
การออกก่อน
เพิ่นเพิ่นทังได้หลายเนาะจนได้รับรางวัลแบบว่าได้รับถังหนึ่งถังเลย
แค่เสื้อเพิ่นแล้วนี่
น้ำแข็งได้ดิ
เออ
ย่านหลายกว่านี้แล้วบ่แดงกว่านี่
กัดหมูเข้าเลยเก็บมันลาย
เจอรถ
กินแล้ว
นี่เลยนะ
ฮะ
เจอศอกบ่ได้บ่แดงนี่กันนั่นไง
นี่
ศอกเป็นยังคมพอ
เริ่ม
โอ้
มีทีเด็ดในเบื้องเด้อนี่เด้อเอา
มีดีเด็ดตกอันนี้เนาะ
หังสุดท้ายและหังซ้ายท้ายสุดเด้อพี่น้องมาลุ้นนำกันว่าสิล่วงหรือสิลอดทีมงานเขา
โอ้สองหังพุ่นเนาะ สองหังวะ นั่นแหละหัวนมเจ้านะ
หาอยู่หากินแบบ
เอออาดิดาสได้นะ
กลางค่ำบ่ยืนกลางคืนบ่นอนนี่
เออ
โอ้ยเยอะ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 
กลางคืนแก้เครียดเนาะกลางเว้นแย่ไข่บ่แดง
มันยังตั้งป้อมมันยัง
ติดจักจัน
เบิกผลงานเนาะลงมาเลย
เอา มาลุ้นนำกัน
คือเบ้ากันได้วะคือเบ้ากันได้วะเนี่ย
จับในหรอก
โอ้มีอยู่ไหน
เต็มร้อยป้าละ
อ๋อ
โอ้มันเต็มจะตรงไปทั้งโอ้ดูดิ
นี่ ไข่โข่งเนาะ
เอาไปนู้นเอาไปนู้น
ไข่โข่งเลย
นี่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 อ๋อให้กินนะพี่
สวยงาม สวยงาม โอ้ งามงามงามต้องผู้ชายคนนี้มับอื้อหือ
ไม่ได้แล้วนะ
ขอบขอบใจหลายๆเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดตะไคร้เฮาเนี่ย กดติดตามแน่เด้อทุกคนเด้อพอให้เฮามีกำลังใจเหตุการณ์คลิป
ของนั้นนะ
เออบ่ฮอด
ฮอต
ไม่ใช่หรอก
เกือบทำนี่ได้
ทำประมาณเดียวได้มั้ง
อะ
ประมาณเดียวปะ
ทำตอนติดติดใส่ของนี่เบิดใส่ของนั้นเบิดเลย
เออ
ตอนติดลงติดนะใส่ของนั้นเบิด
ได้หลายอันนี้
หนีไปเอาแล้ววะกันย่านคนเอาแล้วจังชวดนะกูว่า
เออนั่นแหละจ้างคนเอานั่นแหละ
เขาไปเขาเขาย่างเขาเขาไปซื้อจักจั่นนั่นนะ
เขาได้เลยบ้านนี้
พอดีเลยเอาเมื่อเลยไอ้จีด้างที่เขาสิขอบใจน้องแหละ
สิได้
ก็บอกขอบใจแล้วได้แล้วซัวก็ได้ว่าติดละทิมไหมแม่วะ
เขาเข้าไป
เป็นกูก็ได้กันนะเปียงใส่หดห้องไหนนี่มันอืมเฮ็ดบ่
ออกแค่เด้
ไปมันมีแค่นี้ค่าคอตาย
ปีนกันเดียวลายให้มันไปใช้เลย
เอามันเอาก้อยไข่แดงมาปะ
กินก้อยไข่มดแดงได้บัดนี้
อืม
ไข่มดแดงครับ
ก็ยังก็ค่อยเอาข้าวกินข้าวไปน้ำจักจันได้ป่ะ
โอ้ยอย่าเผาอย่าเผาเอามาก่อนเห็นแล้วก่อนแม่มันเต็มอยู่มอมันจะเป็นวันดัง
อือฮึ
หอมหอมเนาะหอมกันสองเส้นเนาะเอามากระลายนั่น
ว้าวโอเคหอมเปนะ
เครื่องทิ่มเนาะตีจักจั่นลงน้ำบัน
อืม
เอามึงเอา
เฮ็ด
เอามันเอา
อันนี้มีแต่กล้อง
จัดไป
ตาม
เนาะมีแต่คนดังนี่นี่
เฮ็ด
โคกเนาะ
จุดโคกนี่
อะเฮ็ดบัดนี้ทำสิเฮ็ดเอา
ขันล้นด้วยเนาะทั้ง
ทำไง
ก้อยไข่แดงวะ
เออ
เขาหัวมันลัง
เอาขวดน้ำลังลืม
เอามันเอา
ของแท้
เอามันเอา
จัดไปบัน
ชื่ออยู่ปะของ
เดี๋ยว
ซื้ออยู่ซื้ออยู่
คืออยู่ดอกกันตีนะ
จัดไปบัน
นี่เด้อ
เออ
เจลนี่ละ
อื้อหือ
ต้องถามถึงเลยนี่สุดในใจแล้วเนี่ย
ว้าว
เอามึงเอามับซะ
เอาที่เจียจัดไปเนาะมามาท่านผู้ชม
อื้อหือ
บอกเอ้ยเอิ้น
มาเด้อมาเด้อ
อืม
เอาไทยเอ้ยอยู่ไทยนะ
อืมอืม
อือหือ
ถามฮอดเนี่ย
อ่า
ถามฮอดเจอไทยนะทิศนี้นะ
ฝากถึงไอ้ไทยกินเนี่ย
กินจักจันหมดชน
อืมกินจันทร์บุส่วนเนี่ย
เอาเอาส่งปีแล้วบัดนี้อ๋อเท่
ติดพอล้อเนี่ย
เดี๋ยว
อืม
เนี่ย
เอาบินไปแล้ว
บินไปแล้ว
เอามัน
ก็ทำแดงได้
ผมตัดผมได้งานนี้เอ้า
ห้องห้อง
ตั้งมือมาก่อนดิ
ไปเลยนะไปถึงหนอกนะ
เอามาตอนนี้มาอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่
ใส่เต็มไหมมาปิดล้อนี่
เอาที่วันเข้าไปอีกลูกเออมั่มเอาอุ้ย
ไปไป
มานี่ได้ปะ
กูแจ็คไปมาเลยเดี๋ยวกันเด้อกูแจ็คเนาะ
อย่าบอกมิสเตอร์นวลนี่
เดี๋ยวปักติ้ว
ได้มั้ยเคลียร์กูบ้างนี่
ฮะ
เคลียร์กูบ้างนี่อ่ะ
ใส่ละบวง
มึงนี่จักรจันทร์ครับมิงอีเจ้า
เดี๋ยวไปเด็ก
อืม
กอกดิ
อีจักรจันทร์นะสูตร
สู้ได้มั้ย
สูตรนี่สูตรผมมีตายตัวได้สูตรเลยนะเรื่อย
มือก็แซ่บมือก็บ่แซ่บเนาะ
อืม
โอ
อืม
เบอร์ทางนี้นะ
้ ไข่หมูแดงวะนี่
ครับแดง
ตัวขึ้นมา
ตัวครับใหญ่ๆเลย
เฮ็ด งับเลย โอ้ตอ้ำ
อืม
มาเลย
โอ
เออ
ทุกคนเด้อ้
ต
กินข้าวกันเด้อกินข้าวอยู่โคกมันอ๋อจะกินข้าวโคกกินข้าวป้านี่แบบ
แซ่บขนาดนี้กินจนหมดเลย
หวานต้องห้วยคำใดก็อืมอืม
อืม หิวนะโอเมนอยาก
อืมครับที่สอง
อ่าให้มันห้องในปากเลยฮะอ๋อ
เพื่อพี่เพื่อน้องนะ
ออกออกออกทางนี้ห้องก่อนแหละ
อ๋อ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 
อื้อหือ
อืม
ใช้ข้าวมันแดงนะ
มามานี่เด้งเด้อให้มันแดงนะ
ส่งเลย พอต่อพอต่อพอต่อ
อืม
โอ้
อ๋อ
จัดไป
เฮ็ดนะ
เผ็ดหรอกเผ็ดไป
เอาอันนี้ล็อกอย่าทิ่มเลยบ่ได้
เฮ้ย
อืมอืม
อืม
โอ้สิได้สั่นสองคนแล้วนะ
แพงเพงนะ
พริกดิบพริกดิบ
กัดกัดเอาเพชรนะนี่หมกเพชรนี่เออเออเออ
อืม อืม
ป
เบิดเลย
ต่อ
อหมกเพชรหวานโอ
เบิดยอด
เจ้าลืม
้ ยอมยอมยอม
อือหือ
แซ่บมันระวังพริกกันเนาะหมกพริกกับหวานเนาะ
อืม พริกบ่เผ็ดเลย
ยกต้นน้ำมึงนะ
เนาะ
อ่ะ
สุดท้ายถ้าสุดบ่า
สุดท้ายใส่ชุดคำนี้
อืมเพื่อพี่เพื่อน้องทุกคนได้บ่าเนาะ
อืมอ้ำ
อืมอืมอือหือ
สุดยอด
เพื่อบ่า
ซอยจูนคือสิคักเนาะ
มาฮอดนี่ก็แบบขอขอบคุณขอบใจ FC ทุกคน
อืม
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้เฮานี่เด้อ
อืม
เพื่อคลิปต่อไป
ให้คือต่อไปแฮวแบบหาอยู่หากินยัง
คอมเมนต์มา
แม่นมาใช่ปะ
เห็นไหมเอ้าสบายดี
ไปดิจบคลิปเนาะทุกคน